ปืนกลหนัก vs ปืนไรเฟิลจู่โจม อันไหนโหดกว่ากัน บทนำ เมื่อพูดถึงอาวุธสงครามหลายคนคงนึกถึงสองชนิดที่ถูกใช้กันอย่างกว้างขวาง คือปืนกลหนักและปืนไรเฟิลจู่โจมทั้งสองมีจุดเด่นจุดด้อยและการใช้งานที่ต่างกันอย่างชัดเจน แต่คำถามคือ ถ้าเทียบกันจริงๆแล้วอันไหนโหดกว่ากัน ปืนกลหนักคืออะไร ปืนกลหนักหรือ Heavy Machine Gun เป็นอาวุธที่ถูกออกแบบมาเพื่อการยิงระยะไกลและการกดดันข้าศึก มีอัตราการยิงที่ต่อเนื่องและแรงทะลุทะลวงสูง ตัวอย่างเช่น M2 Browning 0.50 Caliber ที่ใช้กระสุนขนาดใหญ่ยิงได้ทั้งรถหุ้มเกราะเบาเฮลิคอปเตอร์ หรือแม้กระทั่งกำแพงบางๆจุดแข็งของปืนกลหนักคือความแรงและพลังการทำลายล้าง แต่ข้อเสียคือขนาดใหญ่น้ำหนักมากเคลื่อนย้ายลำบากและต้องใช้ทีมงานช่วยในการติดตั้งหรือควบคุม ปืนไรเฟิลจู่โจมคืออะไร ปืนไรเฟิลจู่โจมหรือ Assault Rifle เป็นอาวุธมาตรฐานของทหารราบในหลายประเทศ เช่น AK-47 หรือ M16 จุดเด่นคือมีขนาดกระทัดรัดน้ำหนักเบายิงได้ทั้งแบบกึ่งอัตโนมัติและอัตโนมัติ ทำให้เหมาะสำหรับการรบในพื้นที่แคบหรือการเคลื่อนที่เร็ว แม้พลังทำลายจะน้อยกว่าปืนกลหนัก แต่ปืนไรเฟิลจู่โจมกลับมีความสมดุลระหว่างความเร็ว ความแม่นยำและการพกพา เทียบความโหด ถ้าเน้นเรื่องพลังการยิงปืนกลหนักชนะขาดด้วยกระสุนขนาดใหญ่และอัตราการยิงที่ต่อเนื่อง สามารถสยบศัตรูเป็นกลุ่มหรือทำลายยานพาหนะได้ แต่ถ้าเทียบในด้านความคล่องตัวและการใช้งานจริงในสนามรบ ปืนไรเฟิลจู่โจมถือว่าเหนือกว่า เพราะทหารหนึ่งคนสามารถพกพาและใช้งานได้ทันที ไม่ต้องพึ่งทีมสนับสนุน บทสรุป สุดท้ายแล้วคำตอบว่าอันไหนโหดกว่าขึ้นอยู่กับสถานการณ์หากอยู่ในสนามรบเปิดโล่งและต้องการกดดันข้าศึก ปืนกลหนักคือคำตอบแต่ถ้าเป็นการรบระยะใกล้การจู่โจมเร็วหรือสงครามในเมืองปืนไรเฟิลจู่โจมย่อมได้เปรียบมากกว่า ดังนั้นทั้งสองชนิดจึงไม่สามารถทดแทนกันได้ แต่กลับเป็นอาวุธที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเติมเต็มซึ่งกันและกัน